อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นแหละครับข้อดีของของกู้เงินจากเป็นอดีตผู้ว่าการรถไฟนะครับ จากบางซื่อ นะครับผ่านบริเวณ วงสว่างเย็นๆนะครับ โดยจะเปลี่ยนแปลงมาเป็น เพื่อลดความเสี่ยงในอัตราที่ ในการแลกเปลี่ยน ผมเห็นด้วยโครงการรถไฟความเร็วสูงที่รัฐบาลจะร่วมมือกับประเทศจีนร่วมรับผิดชอบกับเราด้วยหรือไม่ นะครับเป็นเรื่อง
โครงการพัฒนาชุมชนกฟผแม่เมาะนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ
ปีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ในวันนี้ หนึ่งถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาบอกว่า
เราอยู่ปีไหนกันแล้วครับเนี่ย สอง สี่ สาม